ค่ะน้องๆวันนี้พี่จะมาทำทำการ มาล้างรถนะคะ เป็นการช่วยเหลือพ่อแม่ แล้วก็พอเราพอเรา พอเราไปล้างรถเราก็จะได้เงินค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ
พี่อิงทำอะไรอยู่คะเนี่ย
พี่กำลังถูรถอยู่ค่ะ
บอกน้องๆสิคะ ว่าเราล้างรถน่ะ แล้วสิ่งที่เราได้กลับมาคืออะไร
สิ่งถ้าเราล้างรถสิ่งที่เรากลับมาก็คือเงินค่ะ
เงินจากใครละเนี่ย
เงินจากลูกค้าค่ะ
อ๋อ รับจ้างล้างรถใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเราล้างให้พ่อกับแม่หนูจะเอาค่าจ้างไหมเนี่ย
ไม่
เพราะว่าอะไรคะ
เป็นพ่อเป็นแม่ เป็นพ่อของ เป็นพ่อของเราค่ะ
อ๋อ เราจะเอาเงินจากพ่อแม่ไม่ได้ใช่ไหมคะ เราต้องทำด้วยใจใช่ไหม
ไม่ได้ ไปถูฝั่งนู้นกันเลยค่ะ อืม
สะอาดหรือยังคะ
ไม่ต้องใช้น้ำ เออ พอล้างรถเสร็จแล้วเราก็จะได้แบบนี้นะคะ